แล้วเมื่อก่อนหมอหน้าใสอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ step ของการหน้าใสของหมอมี 2 step step แรกเลย อันนี้คือน่าจะเมื่อประมาณ 4 ปีที่ผ่านมา หมอมีกระโฮลิอยู่ตรงเนี้ยชัดมากแบบในรูปนี้เลย มันมีรอยกระดำกระด่างรอยดำมันก็ไม่ใสมันก็ไม่เรียบ และอันที่ 2 คือหมอมีกระแดดทั่วหน้าเลย หมอลองยิงหน้าตัวเองมาด้วยหลายเครื่องมือละ มันก็ไม่ได้ดีขึ้น หมอเอาหน้าตัวเองมา demo ตัวโปรแกรม PicoSure Laser เครื่องมือเหมือนกัน แต่คนทำต่างกันผลลัพธ์ต่างกันแบบต่างกันเลย กระโฮลิหมอจางลงไปเยอะมากส่วนกระแดดเนี่ยก็คือหายไปเกือบหมดเลย เม็ดสีต่างๆ ลดลง ผิวก็เนียนเรียบริ้วรอยก็ลดลง ผิวฟูนี่คือจุดตั้งต้นของความหน้าใส แล้วหลังจากนั้นหมอก็ใช้ตัว Biological Shake คือสกินแคร์คือถ้ามีคอลลาเจนอย่างเดียวแล้วเม็ดสีลดอย่างเดียวแต่ไม่มีน้ำอ่ะมันก็ไม่ได้ใสสุดต้องมี 2 อย่างควบคู่กัน หมอก็เลยเลือกซื้อเครื่องโปรแกรม PicoSure Laser มาไว้ในคลินิก การทำเลเซอร์รักษาเม็ดสีต่างๆ มี 3 ปัจจัยที่ต้องคำนึง 1. แพทย์ผู้ทำ 2. เครื่องมือที่ทำและ 3. การดูแลตัวเองของคนไข้ค่ะ หน้าหมอหญิงใสเหมือนทุกวันนี้ ได้เจ้าเครื่องโปรแกรม PicoSure Laser ด้วยเทคนิคพิเศษที่ทำให้กระโฮลิและกระแดดทั่วหน้าลดลงค่ะ